เอาผัวไปเทินเอาผัวไปเทินเอาผัวไปเทินสิเอาผัวไปเทิน
เพื่อนกันวันเสาร์ครับ
คะ
กับลำย่องหนองหินห่าวเผลอแพลบเดียวครับเข้าสู่ช่วงท้ายของ
มาถึงช่วงท้ายแล
ค่ะ
้ว
รายการนะครับ ต้องบอกว่ามันมีความหลากหลายมากเออมันเหมือนพี่พูดแบบนี้นะครับมันเหมือนกับเป็นการจำลองคอนเสิร์ตอะของ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เนาะ
ลำยองใช่ปะลำยองก็จะมีหลากหลายอารมณ์ในคอนเสิร์ตของเธอ
ค่ะ
จะเป็นยังไงบ้างฮะ
ก็ช่วงแรกลำยองก็จะปล่อยซิงเกิลของตัวเองออกมาแล้วก็ช่วงที่สองชุดที่สองนะคะชุดที่สองก็จะเป็นเพลงตลาดของแกรมมี่โกลด์เพลงดังๆ
อ่า อ่าอ่าฮะ
ฮิตๆนะคะ
ครับ
ในช่วงที่สามก็จะเป็นหมอลำซิ่งค่ะซึ่งเป็นชุดที่สาม
อื ม
อืม
แล้วก็ชุดที่สี่ก็จะเป็นเพลงสตริงของแกรมมี่ค่ะแล้วก็
อืมคือพูดง่ายๆคือหลาก
อืม หลากหลายเนาะ
หลากหลายค่ะ
หลายอ่ะเอาอย่างนี้ใครที่อยากจะชมในวันนี้แล้วแล้วอยากจะแบบอยากจะมาชมใกล้ๆนะครับเห็นกันแบบเยอะๆเป็นพรรคพวกด้วยกันคือการจ้างงานเองครับคุณสามารถที่จะโทรศัพท์ติดต่อจ้างงานกันได้ครับกับลำยองหนองหินห่าวครับ
ค่ะ ใช่ค่ะติดต่อมาได้เลยค่ะที่เบอร์นี้เลยนะคะ ศูนย์ สอง หก หก เก้า เก้า หนึ่ง ห้า เก้า ค่ะ จะมีโอเปอเรเตอร์สาวสวยคอยรับงานจ้างอยู่นะคะ
แล้ววันนี้วันนี้ก็มีงานด้วยนะคะวันนี้มีงานที่
อ่า มีงานที่ไหนบ้างจ๊ะ
ที่ไหนฮะ
บางกะดีค่ะ
บางกะดีนะคะแฟนๆแถวไหนที่อยู่แถวนั้นนะคะ
ค่ะวันนี้บางกะดี
ก็สามารถติดตามไปให้กำลังใจน้องนกได้หน้าเวทีกันเยอะๆเลยนะจ๊ะ
ค่ะ ค่ะ
เอาละครับออตอนนี้นะครับ เอส เอ็ม เอส ที่ส่งข้อความเข้ามาครับรวมทั้งใน Facebook ด้วยครับกับคำถามที่เราถามว่าทำไมคุณถึงชอบลำยองหนองหินห่าว
ใช่ค่ะ
ค่ะ
โอ้เยอะแยะมากมายค่ะส่งมาได้เรื่อยๆค่ะนี่เลย
ส่งมาได้เรื่อยๆของรางวัลนะครับอย่างที่บอกครับก็จะมีทั้งเสื้อนะครับ
เอาผัวไปเทิ
ค่ะ
ของลำยองกี่ตัวนะ
ร์นนี่เลยค่ะ สามตัวค่ะ
สามรางวัล
แล้วก็เสื้อแฟนทีวีอีก สามตัวค่ะ รวมทั้ง ดี วี ดี คาราโอเกะค่ะ แล้วบัมมันม่วนแซ่บสองพร้อมกับลายเซ็นอีก สามรางวัลนั่นเองจ้า
นะครับก็ร่วมสนุกกันได้นะฮะตลอดทั้งรายการนี้ครับ
อื ม
เอ่อเมื่อวันเสาร์ที่แล้วนะครับเราก็มีคำถามแล้วก็ถามไปนะครับมีผู้โชคดีที่ร่วมสนุกกับเราด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ มีผู้โชคดีที่ร่วมสนุกค่ะ นี่เลยนะคะ เป็นรายชื่อผู้โชคดีค่ะ เราก็ได้จัดส่งของรางวัลไปให้เรียบร้อยแล้วนะคะ
ยินดีกับทุกท่านครับ
ยินดีกับทุกท่านด้วยนะคะ พอลล่าส่งตรงถึงบ้านท่านทุกรางวัลแล้วจ้า
ก็ได้รับกันไปครับ นะฮะ เราเราจะสังเกตว่าคนที่ส่งข้อความเข้ามาแล้วก็ได้รับรางวัลไปมีหลากหลายนะครับทั้งทางภาคเหนือภาคกลางภาคใต้ภาคอีสาน
หลากหลายจังหวัดค่ะ ภาคอีสานก็เยอะค่ะแฟนเพลงเราภาคอีสานจะเยอะมาก
นะครับขอบคุณมากที่ ติดตามชม
แม่นแล้ว
ค่ะ
นะครับอยากให้ติดตามชมติดตามฟังกันนะครับเพราะว่ารายการของเราเนี่ยไม่ได้เฉพาะออกอากาศทางแฟนทีวีอย่างเดียวทางภาควิทยุคุณก็สามารถที่จะรับฟังกันได้นะครับทั่วประเทศนะครับ
ขอบคุณหลายๆค่ะ วิทยุทั่วประเทศเลยนะคะใช่ค่ะ
ลำยองละครับมาถึงทุกวันนี้ได้อยากจะพูดถึงใครอยากจะบอกกับใครเป็นพิเศษครับ
ใช่ค่ะ
ค่ะอันดับแรกก็ขอ ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่นะคะ
ค่ะ
ที่เป็นกำลังแรงใจให้มาตลอดเลยแล้วก็ บุคคลที่สองก็คืออาจารย์สวัสดิ์สารคามค่ะที่ได้พาลำยอื
อ ม
อืม
งมามาอยู่ตรงจุดนี้นะคะและบุคคลที่สามก็คือพี่ติกิตทอมัสเจ้านายใหญ่ใจดี
ค่ะพี่ติ
อืม
นะคะ
ของเรานี่เอง
ที่ได้มอบบ้านหลังใหญ่ๆให้ลำยองได้อยู่ด้วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ขอบคุณครูเพลงทั้งอาจารย์ปรีชาขันธวัฒน์แล้วก็อาจารย์บอยเขมราชที่ได้แต่งเพลงดีๆให้ลำยองร้องอะค่ะ
อืมเมื่อวานวันครูด้วยเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะเมื่อวานก็ได้ถือโอกาส
อืมอืมอืม เป็นไงฮะ
ค่ะ เป็นยังไงบ้าง
กราบครูทางผ่านทาง เฟซบุ๊กนะ
นี่โลกโซเชียลก็กราบครูทาง
<laughs> ลองเนี่ย
Facebook ได้ด้วย
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากแล้วก็ขอบคุณพี่ต้นและขอบคุณพี่พอลล่ามาก
ขอบคุณครับขอบคุณ
ค่ะเหมือน
นะคะ
เช่นเดียวกันครับขอบคุณครับ
กันค่ะเช่นกัน
ครั้งนี้เป็นครั้งที่สามลำยองขอครั้งที่สี่ครั้งที่ห้าครั้งที่สิบยี่สิบอะไร
โอ้ยมาได้เป็นร้อยเลยค่ะเปิดโอกาสร้อยครั้งก็ได้ค่ะ
ยินดีมากยินดีมาก นะครับ ต้องต้องบอกว่า
หนึ่งปีมีหลายเสาอยู่นะ
อย่า อย่างอย่างที่เราเกริ่นไปนะครับตั้งแต่ที่ช่วงต้นรายการนะครับว่าลำยองเองเมื่อคืนเธอมีงานคอนเสิร์ตอยู่ที่จังหวัด
ค่ะ
ค่ะ
หนองคายอยู่ที่อำเภอเมืองครับ
หนองคาย
ค่ะ
นะฮะซึ่งห่างจากกรุงเทพหลายร้อยกิโลแล้วเธอ
โอ้โห
ค่ะ
เสร็จงานตอนตีสอง
เจ็ดเจ็ดร้อย
ตีสองครึ่ง
ตีสองครึ่ง
โล
ค่ะ
ค่ะ
นะครับคือถ้าใจมันไม่ได้เนี่ย
โอ้ยนอนตรงนู้นแหละ
โอ้ย
หนูไม่มาแล้วพี่ต้น
คงลำน้องลำบากจริงๆครับ
อืมหนูขอนอนที่ฝั่งน้อง
ต้องบอกว่าชื่นชมน้องมากเนี่ยแหละ
ค่ะ
น้องโขง
ครับ นักร้องคนนี้ผมว่าอนาคตยังก้าวไกลอีกมากๆทีเดียวครับ
ค่ะน่ารักมากๆเลยอ่ะ
มีเพลงสุดท้ายที่จะทิ้งท้ายในรายการเพื่อนกันวันเสาร์ยืนหนึ่งเพลงด้วยกันครับเพลงนี้เนี่ยชื่อเพลง
ค่ะ
โอ้โห
ว่า
แพ้ใจ
แพ้ใจค่ะ
ต้องถามก่อนเลยว่า
เดี๋ยวแพ้แพ้ใจใช่เพลงแพ้ใจที่
พี่ใหม่
คุณใหม่เคยร้องเอาไว้
ใหม่เจริญปุระ
อัลบั้มชุดใหม่ของพี่ใหม่เจริญปุระ
ใช่ไหมเพลงเดียวกันใช่ไหมฮะ
เพลงเดียวกันค่ะ
อ่าอ่า
ค่ะว่าลำยองชอบมาก
ทำไมต้องเป็นเพลงนี้ฮะ
ทำไมถึงเลือกเพลงนี้
ลำยองชอบเพราะว่า อ่าเป็นเป็นเพลงที่อ่าดนตรีเนื้อหาอะไรคือไพเราะหมดเลยแล้วเป็นเพลงสตริงที่อ่าบอกได้เลยว่า
อืม
เพลงนี้แหละคือใช่เลยอ่ะสำหรับลำยองนะคะ
โอ้โห
ไม่ไม่ได้เกี่ยวกับเนื้ออ่าเนื้อหาว่าตัวเอง
เนื้อหาของเพลงแพ้ใจใครอะไร
อกหักอะไรมา
อืมอืม
ไม่ใช่ใช่ไหม
คือชอบชอบชอบคือชอบทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นของแพ้ใจคือแพ้ใจเลยอะค่ะ
อืมอืม
อือหื
ค่ะ
อืมเพลงนี้ที่ผมจำไม่ผิดเนี่ยนะครับแพ้ใจเนี่ยพี่ดี้ครับนิติพงษ์หอนาคเป็นคน
อ
ค่ะ
แต่งเพลงเพลงนี้นะฮะ
อ๋อค่ะ
แล้วก็คุณหมายเจริญปุระเคยร้องเอาไว้แล้วก็มีคำถามตอนณณตอนนั้นนะฮะพูดถึงเพลงแพ้ใจหน่อยแล้วกัน
ได้ค่ะ
นะครับ เเพลงนี้เขาบอกอยากจะแต่งให้กับคุณใหม่พี่พี่ดี้บอกอย่างนั้นนะครับด้วยเหตุผลก็คือเขาบอกว่าเหมือนเขาชีวิตเขาจะยุ่งยุ่งเหยิงเหยิงอ่ะอยากจะเก็บทุกอย่างเนี่ยเข้าไปอยู่ในใน
ค่ะ
ลิ้นชักนะครับมันจะได้แบบเข้าที่เข้าทาง
อ๋อ ที่เพลงจะมีนะคะ เก็บใจไว้ในลิ้นชักใช่เพลงนี้ใช่ไหมคะโอ้
เออเออเขาเขาพูดถึงนักร้องคนนี้ก็คือคุณใหม่นะครับพี่ดีก็บอกแบบนั้นครับแล้วก็ไม่น่าเชื่อว่าเพลงเพลงนี้เนี่ยผ่านไปเป็นสิบปีแล้วนะค
ค่ะ
โห
รับแต่เป็นเพลงที่หลายคนรู้จักกันดีแล้วร้องกันได้ลำยองเองก็ชอบเพลงนี้มากๆ
ค่ะ ชอบมากค่ะ
แล้วก็นำเพลงนี้ไปร้องในหลาย ๆ เวทีแล้วด้วย
ค่ะ ทุกเวทีเลยค่ะ
แล้วแฟนคลับก็ร้องตามได้
ค่ะใช่
วัน
ด้วย
ค่ะ
นี้เนี่ยผมอยากจะให้แฟนคลับทิ้งท้ายกับเพลงเพลงนี้นะครับช่วยกันร้องอย่างเต็มที่ครับนะฮะเอ่อแล้วก็ผมว่าในโอกาสหน้าเราคงจะได้มีโอกาสได้เจอเจอกันอีกสำหรับ
ค่ะ ใช
ค่ะ
ลำยองหนองหินห่าวนะครับผู้หญิงคนที่
่ ค่ะวันนี้ต้องขอบคุณน้องนกลำยองมาก
มากไปด้วยความสามารถจริงๆ
ๆให้โอกาสเราเป็นครั้งที่สามแล้ว
นะครับควรคู่แล้วนะครับแล้วก็ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ของน้องลำยองด้วยนะครับ
แม่แล้ว ค่ะ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
คุณแม่สุย คุณพ่อแสง แล้วก็รวมถึงคุณแม่บุญธรรมนะคะคุณแม่สาวด้วยนะคะ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
อย่าลืมค่ะ
ทิ้งท้ายครับ กับเพลงที่ชื่อเพลงว่าแพ้ใจลำยองหนองหินห่าวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
น้องหินห่าวค่ะ สวัสดีค่ะ
เก็บใจไว้ในลิ้นชักคงไม่เจอแล้วรักแท้ เบื่อกับความปลวนแปร มันไม่แค่และไม่หวัง มันเหมือนคนชินชา ไม่มองไม่ฟัง และแล้วก็มีเธอเดินเข้ามา เข้ามาคนในลิ้นชักที่ปิดตายเพราะรักเรา ให้อภัยใจเมาเมา มาแบ่งเบาที่ฉันลา มาสนใจใยดี คนที่ไม่มีค่า ให้รู้ว่าตัวเองยังสำคัญ มาจากไหนก็แพ้หัวใจอย่างเธอ เมื่อไรที่เพ้อยังนึกว่าเธออยู่ในฝัน ยังมีอีกหรือ รักแท้ที่เคยสอหามานาน วันนี้เป็นไงเป็นกันจะรักเธอ เมื่อเธอรู้ว่าฉันรักก็อย่าทำให้ฉันหลง บอกมาเลยตามตรง นี่เรื่องจริงหรือฉันเพ้อตอนนี้ยังพอทำใจ กับสิ่งที่ได้เจอ คือฝันคือละเมอและไม่จริง คนไหนแพ้ใจบ้างคะ อกหักเรื่องเล็กอกเล็กกับเรื่องใหญ่นะ เก่งมาจากไหนก็แพ้หัวใจอย่างเธอ เมื่อไรที่เพ้อ ยังนึกว่าเธออยู่ในฝัน ยังมีอีกหรือ รักแท้ที่เคยสาหามานาน วันนี้เป็นไงเป็นกันจะรักเธอ เมื่อเธอรู้ว่าฉันรักก็อย่าทำให้ฉันหลง บอกมาเลยตามตรง นี่เรื่องจริงหรือฉันเพ้อตอนนี้ยังพอทำใจ กับสิ่งที่ได้เจอ คือฝันคือละเมอและไม่จริง วันนี้ฉันรักเธอคือเรื่องจริง ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ เอาผัวไปเทินเอาผัวไปเทินเอาผัวไปเทินสิเอาผัวไปเทิน